สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาราเครปกะเทย วันนี้นาราอยู่ที่ตลาดบ้านนารา หลายคนถามพี่นาราไม่จะเหมาของกันหรอ หลังจากนี้นะคะนาราก็ปล่อยปละละเลยมานานมาก เพราะนาราเนี่ยจะต้องรายงานตัวครั้งที่หนึ่งให้มันจบก่อน จะรู้ว่าแนวทางเราต้องปฏิบัติตัวยังไง ก็คือรายงานตัวมาครบแล้วครั้งที่หนึ่งก็เลยทำให้รู้ว่า อ๋อเราสามารถทำได้ และหลังจากนี้นะคะนาราจะช่วยคนแบบจัดเต็มเหมาของแบบไม่เสียดายเงินค่ะ เพราะว่านาราเนี่ยอยากทำคืนสู่สังคมบ้าง แต่สิ่งที่นาราจะขอผู้ชมอย่างเดียวคือว่าขอให้แค่กดไลค์กดแชร์นาราเยอะเลย นาราอยากดังอยากดังมากๆนะคะพูดแบบไม่อาย การมีเงินมีงานมีรถอะไรทุกอย่างเนี่ยนารามีครบแล้ว สิ่งที่อยากได้ก็คืออยากดังแล้วก็มีความสุขแค่นั้นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะเรามาถามพ่อค้าแม่ค้าค่ะว่ามีความคิดเห็นยังไงกับสำหรับคนที่ไปม็อบนะคะ ดูซิว่าเขามีความคิดเห็นยังไง ถ้าตอบถูกใจเหมาหมด แต่ถ้าตอบบงบงสลิมจ๋าเนี่ยไม่เหมาค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปกันดีกว่าค่ะ ไป แม่สวัสดีค่ะ แม่ขายอะไรคะ โอ้ยน่ากินจังเลยแม่ขออนุญาตถามนิดนึงนะแม่นะแม่พูดนิดนึงสำหรับคนที่ไปม็อบเขาเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เสียเวลาสิ
แล้วคนที่เขาไปต่อต้านประชาธิปไตยเขาสมควรไหมแม่
ก็ไม่สมควรหรอก
โอเค แม่คิดยังไงคนที่ไล่ไปออกคะแม่
ใจเขาใจเรา
อ๋อโอเค แล้วแม่รักไปป่ะ
ไม่ตอบค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะแม่ถามนิดนึงแม่คิดเห็นยังไงกับคนที่เขาไปประท้วงให้ไปออก
คนอื่นเป็นก็คิดว่าเขาจะทำดีเหรอ
แล้วแม่คิดว่าเห็นเขาทำเนี่ยดีไหม
ก็ดีบ้างเสียบ้างอะไร
ดีบ้างเสียบ้างนะโอเคได้แป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อนจะเหมาของแม่แล้วสรุปว่าเห็นด้วยไหมคะสำหรับที่เด็กไปประท้วงให้ไปออก
ถ้าเขาว่าดีนะเห็นด้วย
โอเคแม่อย่าหนูมาหานะสวัสดีค่ะขออนุญาตถามนิดนึงนะพี่นะคิดเห็นยังไงกับคนที่เขาไปไล่ไปออก
ดีครับ
และรักประยุทธ์ไหม
ไม่รักครับ
ไม่รักเหรอ
ไม่มีใครชอบหรอกค่ะพี่
โอเคสู้ๆถ่ายรูปร้านนี้ไว้ค่ะขอบคุณค่ะถามพ่อนิดนึงพ่อคิดเห็นยังไงกับเด็กที่ไปไล่ไปออกคะพ่อว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย เพราะอะไรคะพ่อ
มันจะได้ไปไวไง
อ๋อโอเคได้พ่อขอบคุณนะคะถามนิดนึงแม่คิดเห็นยังไงกับคนที่ไปประท้วงไล่ไปออก
ก็เห็นด้วยมั้งเผื่อมันจะดีขึ้น
แล้วแม่คิดว่าวันนี้ลุงทำงานเป็นไงบ้างคะ
ถ้าดีจะเป็นแบบนี้อ่ะ
โอเคขอบคุณค่ะแม่ถ่ายไว้นะแม่ถามนิดนึงว่าคิดเห็นยังไงกับคนที่ไปประท้วงไล่ไปออกแม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยกับเขาว่าที่เขาไปอ่ะ
ค้าขายเป็นที่ไหน
ค้าขายไม่อะไร
รัฐมนตรีก็ไม่ไปออกต่างประเทศค้าขาย
ไม่ดีสักอย่าง
เด็กไล่ให้ออกเลยอ่ะแม่ว่าดีไหมคะ ได้โอเคถามแม่เลยแม่คิดเห็นยังไงกับคนที่ไปประท้วงไล่ไปออกแม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ไม่เห็นแหละ
ไม่เห็นด้วยที่เขาไปไล่ไปออกใช่ไหมเพราะอะไรแม่ไม่รักไปหรอ
รักก็อยู่
อ๋อรักอยู่เนาะงั้นถามแม่นิดนึงเลยถ้าให้ไปออกแม่จะให้เขาออกไหม
ก็ให้เขาอยู่แล้ว
ได้เขาอยู่นะโอเคแม่ก็อยู่แบบนี้ต่อไปนะคะสู้ๆค่ะถามแม่นิดนึงว่าแม่คิดเห็นยังไงกับเด็กที่ไปไล่ไปออก
ก็เห็นด้วยนะ
เพราะอะไรคะแม่
ก็ทนกันมานานแล้วอะค่ะ สภาพเศรษฐกิจก็แบบนี้ รัฐบาลบริหารล้มเหลวรับมือทั้งเศรษฐกิจแล้วก็โควิดไม่ได้ แล้ว จริงๆอ่ะประชาชนเขาก็ไม่ได้พอใจนะคะเพียงแต่ว่าเขาต้องทำมาหากินเศรษฐกิจมันกดเขาอยู่เขาถึงไปไม่ได้เด็กๆอาจจะมีเวลาว่างพอที่จะไป
ค่ะแม่ และเห็นยังไงกับคนที่โดนตำรวจทำร้ายแม่คิดเห็นยังไงคะ
ก็ต้องตั้งคำถามกับเจ้าหน้าที่อะค่ะว่าจริงๆคุณมีหน้าที่ประกันความปลอดภัยให้กับประชาชนในประเทศเนี่ยแล้วทำไมกลายเป็นว่าทำร้ายประชาชนในประเทศซะเองจริงๆเด็กก็มีสิทธิเสรีภาพที่จะไปนะ
เลิศเก็บเลยเหมาหมดเลยแม่ถูกใจมากเหมาเอานี่อันนี้เอาหมดเลยถามพ่อกับแม่เลยนะคิดเห็นยังไงกับเด็กที่ไปประท้วงไล่ไปออกแม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยจ้า
เพราะอะไรคะแม่
โอ้อดอยากปากแห้งจังเลยลำบากลำบนชีวิตทุกวันเนี้ย
ให้กำลังใจสำหรับคนที่ไปม็อบอยู่ค่ะ
ไปสู้แทนป้าด้วยนะป้าอยากไปป้าให้กำลังใจสู้ๆลูก
โอเคคุณพ่อคะสวัสดีขายของเป็นยังไงบ้าง
พอได้อยู่ลูก
ถามนิดนึงพ่อคิดเห็นยังไงกับคนที่ไปไล่ประท้วงเอาไปออกพ่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคะ
เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง
เพราะอะไรคะพ่อ
มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วมันต้องไล่
ไปแล้วเด็กเนี่ยโดนตีโดนทำร้ายโดนตำรวจทำร้ายแรงๆเนี่ยพ่อคิดเห็นยังไง
ไม่สมควรทำเด็กนะเอาคนแก่พัฒนาไม่ดีคือเด็กรุ่นใหม่ไม่ได้คือเอาทหารมาเป็นนายกมันเป็นเผด็จการกันนะ
โอเคค่ะพ่อขอบคุณค่ะถามนิดนึงแม่คิดเห็นยังไงกับคนที่ไปประท้วงไล่ไปออก
แม่เห็นด้วย
เพราะอะไรคะแม่
มันไม่ชอบไง เพราะว่าอะไรเนี่ยอดอยากกันไปหมดแล้วก็มีแต่หนี้ไงแล้วอย่างวัคซีนนำมาทำไมเอามีตั้งนานแล้วไม่เอาเข้ามาจนคนตายอ่ะ
โอเคป้าตักขนมจีนใส่ถุงเลยค่ะเอาหมดเลยคุณแม่สวัสดีค่ะ
จ้าเจริญสุขลูก
ถามนิดนึงแม่คิดเห็นยังไงกับคนที่เขาไปม็อบไปไล่ให้ไปออกแม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคะ
เห็นด้วย
เพราะอะไรแม่
ป้าก็ไม่ชอบ
สวัสดีค่ะคุณป้าขายของเป็นไงบ้าง
จ้า โอ้โหแย่เลย
คุณป้าคะคิดเห็นยังไงกับเด็กที่เขาไปม็อบ
ชอบ ให้มันออกไวๆเลย
ป้าบอกอะไรกับเด็กพวกที่เขาไปประท้วงเพื่อพวกเราหน่อย บอกเขาเลยค่ะให้กำลังใจเขาหน่อย
บอกสู้ๆสู้เอาให้มันออกให้ได้ อย่าให้มันอยู่นานปานนี้เลย บ้านเมืองจะล่มจม
คิดเห็นยังไงกับคนที่เขาไปม็อบไล่ไปป้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคะ
ก็ไม่เห็นด้วยค่ะ
ได้ค่ะป้าขอบคุณค่ะพ่อคิดเห็นยังไงกับเด็กที่ไปไล่ประท้วงให้ไปออกพ่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคะ
อยากออก24 ชั่วโมงครับ
จริงเหรอฝากอะไรถึงเด็กที่ไปประท้วงหน่อยครับพ่อ
ให้มันสู้ๆไป
แม่สวัสดีค่ะขายของเป็นยังไงบ้างทุกวันนี้เล็ดล่วงมา
ขายดีจังเลยคนก็น้อยค่ะ
ถามป้านิดนึงจากใจเลยนะคิดเห็นยังไงกับเด็กที่ไปไล่ประท้วงให้ไปออกป้าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
เห็นด้วยค่ะ
เพราะอะไรครับป้า
ไล่ออกก็ดีข้าวก็ถูกปุ๋ยก็แพงจะอยู่ทำไมดักโลกที่หาย
ฝากอะไรถึงประยุทธ์คะ
ไม่ต้องอยู่หรอกเขาไล่ขนาดนี้แล้วหน้าด้านจังเลย
เขาบอกว่าประยุทธ์หล่อจริงไหมคะ
เฮงซวย
โอเคโอเคแม่เดี๋ยวเตรียมเดี๋ยวมาหาเลยแม่สวัสดีค่ะขายของเป็นไงบ้างคะ
เหลือทุกวัน
เหลือทุกวันถามนิดนึงเลยคิดเห็นยังไงกับเด็กที่ไปประท้วงไล่ไปออกเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยคะ
พี่ก็เห็นด้วยนะ
เพราะอะไรคะแม่
ก็อยากให้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่
ได้เพราะอะไรถึงอยากให้เปลี่ยนรัฐบาลใหม่แม่
พี่ไม่ชอบ
โอเคได้แม่เดี๋ยวมาหาค่ะถามนิดนึงเลยคิดเห็นยังไงกับเด็กที่ไปไล่ประท้วงไปออกเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
เด็กมันจะไปไล่มันก็ต้องผู้ใหญ่ต้องบอกต้องสอนแล้วเนาะ มาจากผู้ใหญ่นะไม่ใช่ว่าเด็กก็ไปไล่ก็ไม่ได้หรอก มันต้องมีผู้ใหญ่บอกแล้ว
ไม่แต่บางคนเขาไปด้วยใจไง
เหรอ
ใช่บางคนเขาไปด้วยใจพ่อคิดยังไงกับคนที่เขาไปด้วยใจเพื่อไปไล่ประยุทธ์ออก
เฉยๆอ่ะมันก็ ไม่อยากจะเห็นด้วยเท่าไหร่หรอก
ได้จ้าโอเคค่ะไม่เห็นด้วยนะโอเคพ่อขอให้อยู่เฉยๆแบบนี้ตลอดไปค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อคิดเห็นยังไงกับเด็กที่ไปไล่ประท้วงออกคะพ่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ผมไม่ได้คิดว่าไงนะมันอยู่กับเด็กแล้วผู้ปกครองแล้วแต่ผู้ปกครองจะสั่งสอนของลูกรุ่นอย่างเนี้ย60ขึ้นไปแล้วเขาก็อยู่ธรรมดาแล้วธรรมดาขายของไปอะไร
ใช่เพราะว่าคน60เขาไม่ได้เดือดร้อนอะไรเด็กพอมันจะมีอนาคตเนี่ยพ่อ
อนาคต
อย่าง2 ปีของเราอะมันหายไปโดยที่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลย
แต่ก่อนพ่อนะจะพูดให้ฟัง
พ่อ
ไม่ใช่ว่าคุย
ตามภาษาพ่อ
นี่เป็นประธานสภาเป็นนายก
เลิศ
นี่เคยการเมืองเล่นมาหมด
ถ้าถามผมก็
นี่มา8 ปี นี่พูดไม่ใช่นะ8 ปีที่เขา
เลิศแล้วพ่อรักไปปะ
ก็รักอยู่
ได้ค่ะ
ไม่รักได้ไงก็ประกันสังคมก็มาแล้ว
อ๋อโอเคประกันสังคมได้เท่าไหร่แม่
5,000
5,000คนอื่นได้ที่ประเทศได้50,000อ่ะ
ได้ดิ
ขอบคุณค่ะแม่
ลูกสาวบอกแม่ แม่เห็นไหมบอกเห็นสิ
งั้นถามแม่นิดเลยแม่คิดเห็นยังไงคนที่เป็นไล่ไปออกแม่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย
ถ้าบ้านพี่อยู่ใกล้นะขอไปด้วยคน
พ่อค้าแม่ค้า ที่เห็นด้วยกับคนไปประท้วงเหมาหมดเลยเหมาทุกอย่างในร้านเก็บของเลยค่ะ เก็บขึ้นรถเอาไปแจกที่ม็อบ ไม่เกี่ยวข้องประชาชนอย่าวิ่งเข้าไปพี่น้องประชาชนอย่าวิ่งเข้าไป พี่น้องที่มาชุมนุมมาเอาของจากนาราแล้ว ป้ารู้ไหมว่าตอนนี้ทีมแพทย์ของเราอะเป็นหนี้เท่าไหร่คะออกเข้าเนื้อเท่าไหร่คะ
เยอะแล้วครับตอนนี้
เยอะแล้วค่ะวันนี้นาราจะบริจาคให้ที่นี่ 10,000 บาทค่ะ ป้าเป้าวันนี้ตั้งใจแบบมาเจอป้าเป้าแล้วดีใจมากแล้วตั้งแต่วันที่ป้าเป้าโดนจับไปรู้สึกว่าอยากไปช่วยป้าเป้าแต่ติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้เลย
ก็ยายไม่ได้ปักหมุดยายก็มีคนให้ยายก็ทำขนมมาเลี้ยงเด็กนี้แหละเดี๋ยวอีก 8,000 ก็หมดแล้ว
วันนี้ไปอีก 5,000 นะเป้าเอาไปซื้อของนะ นาราเห็นประชาชนหลายคนที่จะต้องมาเสี่ยงอะไรอยู่ตรงนี้เขามาเสี่ยงเพื่อที่จะให้ประเทศไทยมันดีขึ้นมาเสี่ยงเพื่อที่ให้ประเทศไทยเนี่ยผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้ว่า ตอนที่เขาทำร้ายประชาชนเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่ทำร้ายคนที่เขามาต้องการเรียกร้องสิทธิของตัวเองเราไม่ได้มาลบล้างสถาบันแค่เราอยากเห็นประเทศเนี่ยดีขึ้นเท่านั้นเอง